ก็โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกเช่นเคยเนาะแหมคลิปนี้เราอยู่กับเกม Nikke กันต่อนะผมกับ เนื้อเรื่องในด่านหน้าของเรากันต่อนะผมก็กับชื่อตอนว่า อือฮึคลั่งคอกเกะนะผมก็ใครที่ไม่รู้จักคอกเกะนะผมก็เป็นเหมือนไก่ทอดใช่ไหมถ้าจะเป็นไก่ทอดนะผม อืมเหมือนไก่ทอด คล้ายๆไก่ทอดเป็นไก่ทอดนั่นแหละอืมไม่ใช่คล้ายๆหรอกเป็นไก่ทอดนั่นแหละพูดง่ายๆเนาะ อืมใช่เปล่าจะไม่ผิดนะผมประมาณนั้นนะ อืม โอเคนำเรื่องจะเป็นไงก็ไปดูกันเลยดีกว่านะผมก็ก่อนไปดูก็ฝากกดเอ่อกดติดตามผมหน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับผมก็เป็นไงก็ไปดูกันเลยดีกว่านะผมคลิปนี้เจ็บคอนำที่พูด อืมเนี่ยสามสาวนี่เองนะผม นี่ดูสิ เออ คอเกตรสนุ่มนวลของที่นี่ดังมากเลยนะ ร้านเธอพูดถึงไม่หยุดตอนที่อยู่ที่ศูนย์เลยเหรอ หอมจังเลย อืมเสียหน้าสงสารจังอะใส่เครื่องแปลงเสียงอะก็เลยกินไม่ได้เออจริงๆมันก็ใส่แล้วจริงๆมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรมากมายหรอกนะผม <laughs> พวกเธอใส่ใส่แล้วก็ไม่ช่วยอะไรแล้วผมอืม ไปไปแล้วฉันนะไปปั่นกินที่หลังก็ได้อืมน่าสงสารจริงนั่นแหละ นี่แบบนั้นอาจจะอร่อยหรือไงอ่ะ อร่อยสิ เออข้าวเกรี๊ยวของร้านนี้น่ะยังไงก็อร่อยอยู่แล้ว อืม ถ้าไม่อร่อยแล้วก็ฉันจากร้านนี้สิบคะแนนเลยนะ อืมอ่าว่าไงสาวๆอืม อ้าวว่าไงที่ปรึกษา ไม่คิดว่าจะได้เจอนายที่นี่เลยนะเนี่ยมากินข้าวเกรี๊ยวเหมือนกันเหรอ ที่ปรึกษาก็ชอบข้าวเกรี๊ยวเหรอ เออที่เกตตี้กับซีนมานี่ก็เข้าใจได้นะ เออ แต่ทำไมเธอถึงมาอยู่ที่ได้ล่ะเควนซี่เออ ฉันเหรอเออก็มาลองชิมข้าวเกรี๊ยวเหมือนกันเหมือนกับคนอื่นเขาไงล่ะ ทำไมต้องกีดกันฉันด้วยล่ะเออ นี่จะจะได้กับเธอนักสิที่ปรึกษา คนเอ่อคนสังคมรังเกียจแบบ <coughs> คนสังคมรังเกียจแบบพวกเราน่ะ เออก็ต้องคอยดูแลกันและกันสิ ไม่ใช่มาตั้งแง่ใส่กันน่ะอืม ที่ปรึกษาคุณไม่ตั้งใจพูดแบบนั้นจริงหรอกใช่ไหม ใครน่ากลัวที่สุดในบรรดานะผมก็น่าจะเป็นเธอนี่แหละ อ่าเสียใจจังนะเนี่ย ไม่ดีเลยนะโอ้ทำไมเราเราเราโดนลุมอยู่คนเดียวเลยนะ ที่ปรึกษาหักสิบคะแนนเลยนะ เอ้ยขอโทษขอโทษฉันผิดเองแหละ อ่านายรู้เศร้าจังนะ เห็นแล้วรู้สึกแย่เลยนะเนี่ย ก็ได้ก็ได้ครั้งนี้น่ะฉันจะไม่ว่าอะไรก็แล้วกัน นายต้องเลี้ยงคอเก็บพวกเราน่ะเป็นการชดเชยด้วยนะ เย้ที่ปรึกษาเลี้ยง อ่ะเอาสิเลี้ยงก็เลี้ยง อืมนายนี่แสนดีสุดเลยนะเนี่ยเออพูดอย่างกับเป็นหมานะผมไม่ใช่หมา เอาไหนดีนะ มีรสใหม่ด้วย จริงเหรอ รสไหนอร่อยสุดล่ะ อืมเราไม่รู้แล้วว่าจะเลือกรสไหนดีนะสิ สั่งให้เราหน่อยสิเควนซี่ อืมได้สิ ที่ปรึกษาเราสั่งเท่าไหร่ก็ได้ใช่ไหม เอางั้นเหรอ เออ เอออย่าอย่าเกินไปกันแล้วกันนะ แต่จ่ายไม่ไหว โอเคงั้นก็อืมเอาไหนดีนะ ปอนเลยได้ก็ก็แล้วกันนะเอาเกรดธรรมดาหกชิ้นเดี๋ยวหกชิ้นเลยเหรอ เดี๋ยวหกเลยเหรอ แน่นอนสิอย่างน้อยคนละสองชิ้นไงล่ะ เออไม่นะไม่สั่งเผื่อเราด้วยนะ แล้วก็ข้าวเกรดรสเผ็ดมาสามชิ้น อืมเก้าแล้วนะรวมเป็นเก้าแล้วนะ หลังจากนั้นไม่นาน ก็เกรดที่สั่งได้แล้วค่ะพนักงานเดี๋ยวว้าว สดมากเลยอ่ะแถมควันยังลอยอยู่ออกมาอยู่ด้วยนะ อืมน่าอร่อยจังเลยนะเนี่ย ฉันไม่ได้เอาเครื่องปั่นมาส่วนตัวมา เออ เครื่องปั่นส่วนตัวเหรอ อืมถ้าฉันอยากจะกินอะไรตอนที่ใส่เครื่องแปลงเสียงอยู่อะ ก็ต้องใช้เครื่องปั่น ปั่นให้ละเอียดก่อนนะสิ ก็น่ารำคาญอยู่เหมือนกันนะแต่จะทำงานไงได้ล่ะ อืมแต่เวนซี่บอกว่าข้าวแกงที่นี่นะอร่อยมาก ฉันเลยจะลำบากหน่อยก็ได้ อืม ขอโทษนะ ช่วยเอาข้าวเกรียบนะไปปั่นให้หน่อยได้ไหมล่ะ เดี๋ยวอะไรนะคะ เอาไปปั่นให้เละเลย ขอโทษนะคะแต่ฉันไม่เข้าใจว่า พอดีเพื่อนผมฟันไม่ค่อยดีนะครับ ช่วยเอาไปช่วยเขาเก็บไปใส่เครื่องปั่นให้เธอกินง่ายๆหน่อยได้หรือเปล่าครับ อ๋ออ๋อได้ค่ะ หักสิบคะแนนนะที่ปรึกษา เดี๋ยวฉันช่วยเธอเธอจะมาหักคะแนนฉันอีก อืมเอาละเกียวตี้อาปากแล้วพูดว่าอ้ามสิ ต้องถามด้วยเรื่องไงอ่ะให้เธอป้อนในพิลึกชะมัด ทำไมล่ะ ตอนที่อยู่ที่ศูนย์ตอนที่อยู่ที่ศูนย์อ่ะฉันก็ป้อนข้าวเธอตลอดเลยนะ ก็ตีเกียวตี้ก็โดนมัดอยู่นะผม ก็ใช่ไงตอนนั้นน่ะฉันน่ะเกลียดเหมือนกันนั่นแหละ อืมเธอแต่ช่องฉัน เหมือนจะมองให้ทะลุไปถึงจิตวิญญาณอย่างนั้นแหละ งั้นให้ฉันป้อนไหมล่ะ เออ คุณเหรอที่ปรึกษาเอองั้นก็เอาสิ อืมไปเสนอตัวทำไมเนี่ย เฮ้ยอิ่มเลยแฮะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวกินกันไปตั้งกี่ชิ้นแล้วเนี่ยฮะ อร่อยสุดๆจนกินเพลินไปเลยใช่ไหมล่ะ สุดยอดมากเลยแหละ อืมอร่อยแบบ ให้สิบไปเลยก็แล้วกัน ขอบคุณที่เลี้ยงฉันนะที่ปรึกษา อืมพอนายซื้อแล้วอ่ะอร่อยขึ้นยังไงก็ไม่รู้แฮะ ไว้วันหลังนะมาเลี้ยงพวกเราอีกนะทำไมฉันต้องเลี้ยงด้วยเนี่ย เอาล่ะแต่เราไปช้อปปิ้งกันแล้วนะ ที่นี่นะมีอะไรให้ดูเต็มไปหมดเลย แล้วเจอกันนะที่ปรึกษา วันนี้นะกำหนดการของเราแน่นมากต้องไปแล้วล่ะ บายบายที่ปรึกษา อืมไว้เจอกันนะ เควนซี่กิวตี้กับสีนั้นจากไป เอ้ยอยากกินข้าวเกรียบเหมือนกันแฮะเออทำไมไม่กินกับพวกเขาวะ แต่งั้นฉันเคี่ยงฉาบไปแล้วนะสิอ้าวเป็นกรรม ฉันหลังจากออกจากร้านข้าวเกรียบแบบมือเปล่ากระเป๋าโล่งอืมมาแต่ไม่ได้เลยเลยนะผมแหมน่าเสียดาย อืมไม่แบ่งบ้างเลยอ่ะไอ้ไอ้แก๊งสามคนนั่นโถ สารเลี้ยงไอ้แท้ โอเคผมก็ไว้เจอกันคลิปถัดไปแล้วกันนะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ